พระองค์เอาตัวศีลห้าเป็นตัววัดอริยบุคคล ดังนั้นโยมกลับมาทำศีลห้าให้ดีแล้วบวกกับความเลื่อมใสนะ อันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหว นะในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่คือโสดาบัน นะ ด้วยการวาง มิจฉาอาชีวะแบบต่างๆ <coughs> นะ วางศีลพัตตปรามาสนะแบบต่างๆความลูบคลำในศีลพรตนะ ความที่เรายังไปเชื่อสมณะพราหมณ์เหล่าอื่นเทพเทวดามารพรหมใดๆเนี่ยนะ ชักนำจิตของโสดาบันไปได้ไหมชักนำศรัทธาของโสดาบันออกจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ไหม นะ ไม่มีสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมใดๆจะชักนำศรัทธาของโสดาบันออกไปจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ โสดาบันจะมั่นคง โยมมั่นคงแค่เนี้ยและมีศีลห้าบริบูรณ์โสดาบันพยากรณ์ตนและตนได้เลยนะผู้เจ้าวางหลักธรรมไปแล้วนะ นั้นการที่เราเชื่อมั่นลงไปในพระตถาคตของเราเนี่ยมันไม่ได้ยากเย็น นะ ไม่ได้ต้องเลือดตกยางออกเสียเหงื่อเสียเงินทองอะไรมากมายแค่โยมเปลี่ยนศรัทธาปรับศรัทธา ปรับความเลื่อมใสมาเลื่อมใสในพระศาสดา ผู้เดียวเท่านั้นหนึ่งเดียว นะ แล้วโยมจะ <coughs> ได้สิ่งนี้ขึ้นมาคืออริยบุคคลขั้นต้นนะ ในตรงนี้ อยากเชื่อมไปถึงพระสูตรนี้เลยว่า ความเลื่อมใสเนี่ย มากขนาดไหนนะ มาวัดกันที่ตัวเจ้าสักยะชื่อมหานามะกับโคทานะตระกูลของพระเจ้าเนี่ยนะ เจ้าสักยะสองคนเขาคุยกัน นะ เสร็จแล้วคุยกันเรื่องโสดาบันเป็นยังไง แล้วเขาก็ไม่ลงตัวนะเขาก็เลยไปถามพระพุทธเจ้านะ พระเจ้าก็เลยถามว่าอ่ะแล้วเป็นยังไงล่ะ นะเจ้าสักยะลูกไปคนหนึ่งเขาก็พูดมา บอกว่า เขาเนี่ยมีความเลื่อมใสในพระตถาคต เขาบอกว่า <coughs> ความบังเกิดขึ้นแห่งเหตุเฉพาะบางประการพึงบังเกิดขึ้นได้ในธรรมวินัยนี้ ในธรรมวินัยเนี่ยมันอาจจะมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นได้ แล้วถ้าจะต้องการข้อยุติเนี่ยถ้าฝ่ายหนึ่งเป็นพระพุทธเจ้า ฝ่ายหนึ่งเป็นภิกษุทั้งหลาย ข้าพระองค์จะเลือกพระพุทธเจ้า นี่นะ แล้วเขาก็พูดอีกว่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ในธรรมวินัยนี้เหมือนกัน ถ้าฝ่ายหนึ่งเป็นพระพุทธเจ้าพูดอีกฝ่ายหนึ่งเป็นภิกษุทั้งหลายกับภิกษุณีทั้งหลายเขาจะฟังพระพุทธเจ้า เห็นนะ แล้วเขาก็พูดอีกนะ อันที่สามเขาบอกถ้าฝ่ายหนึ่งเป็นผู้เจ้า อีกฝ่ายหนึ่งเป็น ภิกษุทั้งหลายภิกษุณีทั้งหลายอุบาสกทั้งหลายเขาก็จะฟังพระพุทธเจ้า เขาพูดอีกอันหนึ่งนะฝ่ายหนึ่งเป็นผู้เจ้าฝ่ายหนึ่งเป็นภิกษุทั้งหลายภิกษุณีทั้งหลายอุบาสกทั้งหลายอุบาสิกาทั้งหลายเขาก็จะฟังพระพุทธเจ้า เขาพูดอีกอันอันสุดท้ายเขาบอกว่า ความบังเกิดขึ้นแห่งเหตุเฉพาะบางประการพึงบังเกิดขึ้นได้ในธรรมวินัยนี้ คือฝ่ายหนึ่งเป็นพระผู้มีพระภาคเจ้าพูด อีกฝ่ายหนึ่งเป็นภิกษุสงฆ์ภิกษุณีสงฆ์อุบาสกทั้งหลายอุบาสิกาทั้งหลาย ในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ นะฝ่ายใดเป็นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสหม่อมฉันพึงเป็นฝ่ายนั้นโอ้โหเอาทั่วโลกธาตุมาเลย ฉันจะเชื่อพระพุทธเจ้า นี่ เขาก็เลยบอกว่าขอพระผู้มีพระภาคโปรดทรงจำหม่อมฉันว่าเป็นผู้เลื่อมใสอย่างนี้ เห็นนะนี่ดูความเลื่อมใสของเขาว่าโอ้เขามีเต็มร้อย แต่ชาวพุทธเราเต็มร้อยไหม <laughs> ไม่ค่อยเต็มร้อยนี่แหละเรากลับไปดูความเลื่อมใสของเราให้ดีว่าเราเนี่ยเลื่อมใสอย่างนี้เหมือนเจ้าสักยะที่มีต่อพระศาสดาหรือไม่ นะใครจะพูดยังไงฉันไม่ฟังฉันว่าพระพุทธเจ้าฉันถูกเก่งที่สุดพระองค์เป็นสัพพัญญูตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง นะ นั้น ถ้าเราเลื่อมใสอย่างยิ่งขนาดนี้เนี่ย นะอภิปสันโนเนี่ยนะ โยมก็จะ เริ่มปรารภความเพียรประพฤติปฏิบัติเพื่อละอกุศลเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะตามมาศรัทธาต่างๆคือศีลจะเริ่มบริบูรณ์ นะ แล้วก็จะเริ่มสั่งสมสุตตะมีสุตตะมากสั่งสมสุตตะเป็นผู้ได้สดับมากคล่องปากขึ้นใจนะแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นเราจะเริ่มฟังธรรมะพระพุทธเจ้าแล้ว นะฟังพุทธวจนะ นะเรียกว่าการสั่งสมสุตตะ นะ แล้วสิ่งที่เราจะตามมาคืออะไรเราจะเป็นผู้มีมิตรดีมีสหายดีมีเพื่อนดี ไอ้เพื่อนที่ไม่ดีมันก็จะถูกสกรีนไปโดยอัตโนมัติดังนั้นเวลาเรามาประพฤติปฏิบัติธรรมปุ๊บไอ้พวกกินเหล้าเมายามันจะหายหัวไปทีคนสองคนไปหมดนะ <laughs> มันจะเริ่มสกรีนมิตรโดยปริยายนะ พระองค์บอกอีกประการหนึ่งจะเป็นผู้ว่าง่ายประกอบด้วยธรรมที่เป็น ทำให้เป็นคนว่าง่ายนะจะเป็นผู้อดทนยอมรับฟังคำสั่งสอนโดยความเคารพหนักแน่นสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับเราเมื่อเรามีศรัทธาแล้ว นะ นี่เป็นลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธานะ จากนั้นเนี่ยจะเป็นผู้ขยันไม่เกียจค้านในกิจทั้งปวง นะ เพราะฉะนั้น ผู้ประพฤติปฏิบัติเนี่ยจะขยันไม่ย่อท้อต่อการทำกิจ แค่นี้โยมก็นำไปใช้ในทางโลกได้นะ นั้นงานทางโลกเราจะไม่ขาดตกบกพร่อง สิ่งที่โยมจะได้ต่อไปก็คือจะเป็นผู้ใคร่ต่อธรรมกล่าวคำเป็นที่รักมีความปราโมทย์ใจอย่างนี้นะ เราจะ พูดวาจาเป็นลักษณะของสัมมาวาจานะวาจาไพเราะ และโยมจะเป็นผู้ที่ปรารภความเพียรเพื่อละอกุศลธรรมและยังกุศลธรรมให้ถึงพร้อม นะเราจะเริ่มเห็นและแยกแยะอาการในจิตว่าเอ้ยปรุงขึ้นมาเนี่ยอะไรเป็นอกุศลเราจะละเราจะทิ้งอะไรเป็นกุศลเราจะรักษาเจริญมันนะ เนี่ยสิ่งเหล่านี้นะจะเป็นตัวชี้วัดความศรัทธาว่าเรานี่ศรัทธา พระตถาคตจริงหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นประเด็นต่างๆในเรื่องศรัทธาที่ นำมาบอกให้ฟังในวันนี้นะ แล้วก็ให้ดู <laughs> ตัวอย่างของโยมอีกคนหนึ่งก็ปรับบ้านเป็นพุทธวจนะสถาบันนะผนังติดพระสูตรหมดเหมือนกันนะแล้วก็ทำงานเป็นตำรวจนะ อยู่ที่ป้อมนะที่ป้อมเขาก็นะติดพระสูตรด้วยนะ มีพระสูตรอยู่ในป้อม <laughs> ข้างนอกข้างในนะแล้วก็ยังมีแนวคิดที่จะ ขยายผลคำตถาคตนะติดคำว่าพุทธวจนะแล้วก็พระสูตรเนี่ยตามแยกนะ <laughs> ท้องถนนนะแล้วก็นำพระสูตรไปติด เพื่อให้เกิดประโยชน์เช่นว่าช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ยต้องเลี้ยวซ้ายอะไรป้ายจราจรแล้วก็เขาก็ติดพระสูตรว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้ว่ายากเราจะเป็นผู้ว่าง่าย <laughs> เห็นไหมรู้จักเลือกใช้พระสูตรนะคนจะได้ปฏิบัติตามกฎจราจร <laughs> สันเลขธรรมใช่ไหม เอาสันเลขธรรมไปใส่นะ เนี่ยเห็นนะ ก็เริ่มมีผู้มีแนวคิดดีๆนะ นำธรรมะไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อ มหาชนต่อไปเห็นนะด้วยการฝึกตนเองแค่นั้นแหละโยม <coughs> สังคมจะถูกรักษาไปด้วยพุทธเจ้าจึงบอกการเจริญสติปัฏฐาน4เนี่ยนอกจากเป็นการรักษาตนเองแล้วเนี่ยยังเป็นการรักษาผู้อื่นไปด้วยในตัวนะ คนบางคนก็เลยบางทีไม่เข้าใจบอกโอ้ศาสนาพุทธเห็นแก่ตัวฝึกตนเองแค่นั้นไม่เห็นแก่ผู้อื่นจริงๆแล้วเขามองไม่กว้าง เหมือนพระศาสดานะเพราะการที่สังคมจะสงบร่มเย็นได้เนี่ยทุกคนต้องฝึกตนเอง โยมต้องฝึกควบคุมจิตใจตนเองที่จะไม่ไปฆ่าไม่ไปขโมยไม่ไปประพฤติผิดในกามที่จะไม่พูดโกหกนะไม่ดื่มสุรายาเมาซึ่งมันเป็นเหตุให้สังคมเดือดร้อนขึ้นมาใช่ไหม นั้นแค่ในประเทศเราเนี่ยการฆ่าไม่มีการขโมยไม่มีเนี่ยโอ้โหไปไหน ประตูรถก็ไม่ต้องล็อกบ้านก็ไม่ต้องล็อกขโมยไม่มีแน่ของไม่มีหายนะมันมีความสุขมากนะบ้านเมืองนั้นใช่ไหม ไปไหนเนี่ยจะมีแต่ความสบายใจนะ ไปในทางที่เปลี่ยวที่ไรก็ไม่ต้องกังวลใจอะไรนะอย่างนี้ เนี่ย กฎของพระศาสดาที่บัญญัติไว้เนี่ยมันเป็นมาตรฐานมากนะ และถ้าสังคมใดนำไปประพฤติปฏิบัติเนี่ยมันมีแต่ความเจริญฝ่ายเดียวนะ